บุคคลที่บำเพ็ญบารมีมาอย่างสูง ถามว่าทำไมเขาอยากเกิด ทำไมถึงอยากเกิด ก็เพราะเนี่ยความไม่รู้ ทำไมยินดีในเพศหญิง ก็ตัณหาไง ทำไมยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นผู้หญิงดี ก็อุปาทานไง ทำไมทำกรรมเพื่อจะเป็นหญิงเป็นชายทั้งหลาย ก็เนี่ยเป็นกรรมและเป็นสังขาร มันยินดีอย่างนี้ แล้วอะไรไหม เกิดในชาติใดขอให้ได้ความงามแบบเบญจเป็นยกัลยาณีเนี่ยความหวังอย่างนี้ปรารถนาแบบนี้คืออวิชชานะเนี่ย เป็นอวิชชานะหวังอยากจะได้ขันธ์ห้า ต่อให้ปรารถนา อยากจะเป็นอัครสาวกมหาสาวกทั้งหลายอ่ะ ก็คือได้รูปประขันธ์ได้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งนั้น ก็คือเป็นคนที่กล้าจะโดดลงไปในสังสารวัฏ กล้าที่จะกระโจนลงไปอ่ะนั่นแหละความไม่รู้ ความไม่รู้อยู่เบื้องหลัง แต่ในขณะที่ขวนขวายและกระทำเนี่ยมันเป็นบารมีแต่ในบรรดาบารมีนั้นมีความไม่รู้อยู่ แต่ถ้า ทำลายหรือทำกรรมที่ทำลายราคะโทสะโมหะ จริงๆเหล่านั้นมันถึงถูกถอน แม้แต่เป็นพระโสดาบันสกทาแม้เป็นพระอนาคายังไม่พ้นวงจรของอวิชชาตัณหาอุปาทานสังขารกรรมเลย นี่เป็นขนาดนั้น ฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าเวลาเราทำกรรมกันเนี่ย มันจึงหลุดออกจากวงจรของปฏิจจะได้ยาก แต่ว่าต้องมนสิการต้องมีสติสัมปชัญญะค่อนข้างแข็งแรงทานกุศลถ้าเป็นไปในวัฏฏะอันนี้เป็นอวิชชา ศีลกุศลเป็นต้นเหล่านี้เหมือนกันมันเป็นกรรมมาภพ เป็นกรรมมาภพ ทำกรรมที่เป็นกรรมมาภพ มันก็ทำให้ได้อุปติภพ ที่จริงมันได้ ในขณะปัจจุบันนี้แล้ว ทำกรรมที่เป็นกรรมภพกรรมภพตลอดเวลาเนี่ย ทั้งกุศลนี่แหละว่างั้นเถอะ ฟังธรรมะเนี่ยเหม่อลอยหรือว่าฟังธรรมะแล้วรู้สึกจะเอาให้เกิดความรู้เท่านั้นน่ะ เป็นกรรมภพเลยแต่ถ้าฟังด้วยสติสัมปชัญญะว่าเราจะดับ กรรมภพได้ดับสังสารวัฏได้ด้วยองค์ความรู้อย่างนี้เลย เนี่ยนั่นแหละถึงมันจะถ่ายถอนเพื่อจะน้อมออก มันจึงจะน้อมไปเพื่อสายดับจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเกิดอยู่ล่ำไปทั้งที่กุศลเรานี่แหละ เป็นนั่งกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละ ในขณะนั้นก็เป็นกรรมภพเพียบไปหมด แต่ถ้าน้อมขนาดจิตใดที่มันน้อมที่จะออกน้อมที่จะตัดวัฏฏะมันก็เป็นตัวกรรมที่จะดับ มันขนาดนั้นเลยนะ ฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าเราเนี่ยถูกอวิชชาตัณหาอุปาทานเนี่ย แวดล้อมแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นเนื้อเป็นตัวเป็น DNA เลย เผลอขาดองค์ความรู้แค่นิดหน่อย ไปแล้ว กูไม่กลับแล้ว กูไม่กลับกันแล้ว อย่าแก่นะเนี่ย เมื่อกี้ก็ตอนอธิษฐานพรรษากันเนี่ยก็ยังบอก ถึง หลวงพ่อแต่ก่อนสติปัญญาท่านแม่นยำมากมาระยะหลังก็เริ่มเลอะเลือนเนี่ย ก็ยังคุยกับพระเนี่ย ก็เริ่ม ก็บอกเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราไม่จัดการดับอวิชชาตัณหาอุปาทานสังขารกรรม ให้ทันเดี๋ยวมันมีอิทธิพลมาอะไรก็ทำให้เราหลง เดี๋ยวเราก็กลายเป็นเนี่ยกลายเป็นคนหลงกัน ที่ศึกษามาทั้งหมดเนี่ยมันฝังเป็นอัธยาศัยเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งดีและไม่ดี แต่ถ้าไม่รีบทำตัณหาหรือดับอวิชชาตัณหาอุปาทานให้ทัน เดี๋ยวมันก็มาทำให้เรากลายเป็นคนแก่หลง แล้วก็จำอะไรไม่ได้ นี่คือความจริงที่กำลังจะคืบคลานมาในกระแสชีวิตของท่านทั้งหลายแล้ว แล้วเดี๋ยวต่อไปท่านก็จะจำใครไม่ได้ แล้วก็ตายแล้วก็เกิด แต่ดีตรงที่ว่ามันฝังกุศลไว้หน่อย ถ้าไปได้เหตุปัจจัยดีแต่เนี้ย ก็ไปเลย หรือถ้าได้เหตุปัจจัยไม่ดีโอ้โหไปอีกเยอะไปเยอะ เพราะว่าเนี่ยปฐมฌานทุติยฌานเป็นต้นใช่ไหมจนถึงปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยจุตูปปาตญาณยังเป็นวิปัสสนาญาณต้นๆอยู่เลย แต่บุคคลที่ได้ ไอ้ จุตูปปาตญาณเนี่ยเขา ปิดอบายภูมิได้นะในภพต่อไปเนี่ย ในภพถัดไปเนี่ยได้ภพเดียวนะ ได้ภพเดียวนะ ปิดอบายภูมิได้แน่นอน เว้นไว้จะไปต่อใหม่ ไปต่อ นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้